ครับสวัสดีครับแต่แล้วครับที่ทำระบบตัดอัตโนมัตินะครับแสงแดดนะครับ อันนี้ก็ มาลองระบบนะครับ สายตรงนี้ยังไม่ได้ต่อ ก็ตอนนี้มารัน เครื่องเต็มระบบนะครับเป็นเวลาตอนนี้ก็ชาร์จแบตจุดนี้อยู่ ไปดูเวลากัน ตอนนี้ 10 โมง 4 นาทีนะครับวันที่ วันพุธ 29 เมษายนนะครับ ปี 2563 นะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ตำบลพระตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ตอนนี้เดี๋ยววัดดูแรงไฟกันตอนนี้ก็มี เปิด ทีวี ชาร์จแบตมือถือนะครับ ก็เปิดรันปั๊มน้ำอยู่ ทีวีตอนนี้ก็มี เสียบปลั๊กจุดนี้ ก็มีใส่ขาเพิ่มขา ยึดทีวีนะครับตรงกำแพงปูนมา ก็จะอยู่ท่านี้ ก็นั่งดู ที่พื้นกระเบื้องนะครับ โอเคแล้วก็จุดนี้จะมีเพิ่ม หลอด LED 1 หลอดนะครับตรงนี้ โชว์สถานะทำงานนะครับ ก็ต่อตรงไฟ 12 โวลต์นี่แหละ คร่อมด้วย R 2.2K นะครับ แล้วก็ต่อบวกต่อลบนะครับตรงไฟ 12 โวลต์นั่นแหละ โอเคตอนนี้ใช่ไหมจะมาจับดูกระแสอีกทีหนึ่ง DC ตรงที่แผงเข้านะครับเนี่ย ต่ออนุกรมแผงจากสีแดง โอเคตอนนี้กินอยู่ 4 แอมป์ 4.15 แอมป์นะครับ น้ำยังไหลนะครับ ดูทีวีด้วยชาร์จแบตไปด้วยจะจับอีกเส้นนี้ 3.47 นะครับ แผงต่ออนุกรมกันเดียว แผงก็340 วัตต์นะครับแผง320 วัตต์ถึง340 วัตต์นะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ โซลาร์เซลล์ ส่วนหลอดไฟใช่ไหมตอนนี้ก็ใช้ชุดนอนนา นะครับ ตอนนี้ ที่จากคลิปก่อน ก็ชาร์จแผงเล็กนี่ ก็เอาไว้ด้านใน ในบ้านสวนนี่แหละ มีหลังคา วงแสงนะครับ ใช้ก็เปิดนี่ เปิดสวิตช์ไฟฉายก็ได้หรือว่าเปิดสวิตช์ หลอดไฟเล็ก ของดวงนี้นะครับของชุดนอนนาเนี่ย ก็จะทำงาน ไฟมีนะครับทีวีดูกลางวัน ชาร์จมือถือหรือว่าใช้ชาร์จสว่านไร้สายก็ได้แล้วแต่ หรือจะใช้สว่านโรตารี่ก็ได้นะกลางวันแต่ต้องปิดใช้ปั๊มนะครับ เจาะปูนได้ โอเค เดี๋ยวไปดูจุดนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ช่างแมวแก้ไขนะครับ พอดีมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยว พอดีมันมีปัญหาเรื่องระบบท่อน้ำนิดนึงนะครับ ก็ดายาแล้ว โอเคแผงช่างแมวก็นี่นะครับ3แผงนะครับยืนยันนะครับ จานดาวเทียมก็พร้อมนะครับ ดูได้ ทีวีได้แล้ว ใช้ปั๊มน้ำได้ ชาร์จแบตมือถือได้นะครับ จะใช้สว่านก็ได้หินลูกหมูหินเจียก็ได้นะครับ ที่มีแปรงถ่านใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไป ดูไฟตอนนี้นะครับ ตอนเวลาเนี้ย แล้วก็ไปดูจุดที่ช่างแมวว่ามีปัญหานะครับ โอเคมาดูจุดที่มีปัญหานะครับ ของปั๊มเจ็ตนะครับ แมวทำไว้นี่นะ ก็ใช้มอเตอร์ universal นั่นแหละ ก็ปรากฏว่าตอนช่วงที่มัน run ตัวเบาครับ run ที่แรงไฟประมาณ34โวลต์นะครับ run เบาแล้วน้ำตรงนี้จะแห้งนะครับ แมวลอง test ไว้ทิ้งไว้คืนหนึ่ง ปรากฏว่าน้ำตรงนี้ซึมหรือว่าหัวกะโหลกซึมไม่แน่ใจนะครับ ทำให้น้ำมันหาย แล้วก็ทำให้มัน ไม่ขึ้นนะครับก็ต้องมากรอกน้ำใหม่ตัวนี้ใหม่นะครับ ให้น้ำเต็มใหม่เพราะน้ำตรงใบพัดปั๊มเนี่ยจะแห้งนะครับแห้งไปนิดนึง มันจะพองไป มันรันรอบเบาๆครับเวลาที่ไฟจ่ายมันน้อยๆครับ ประมาณ24โวลต์35ไอ้34โวลต์อะไรประมาณนี้ก็ยังทำงาน แต่มันจะดันน้ำไม่ขึ้น เพราะว่า มันรันตัวเปล่าแล้วมันติดปัญหาตรงนี้ ก่อนหน้านี้ช่างแมวมีใส่เช็ควาล์วตรงนี้ไว้1 นิ้วนะครับตรงนี้ไว้ ตอนนี้ก็เลยต้องทำการตัดออกเมื่อวานนะครับ ตัดออก เนี่ย ตัวที่เป็นเช็ควาล์วน้ำย้อนเนี่ยฮะกันน้ำย้อน ไหลกลับเนี่ยแต่ก่อนใส่อยู่ แล้วพอมันทิ้งข้างคืนนะครับ เหมือนน้ำตรงปั๊มนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการน้ำที่เก็บตรงท่อเนี่ย ที่ย้อนไหลย้อนกลับเนี่ยจากตรงเนี้ย ไปถึงแท้งตรงนู้นนะครับ ที่อยู่ไกลๆนู้นน่ะ นะครับที่ประมาณ120เมตรเนี่ย ถึง150เมตรนี่นะ ให้มันสมมุติมันพร่องไปก็มันยังเหลือน้ำในค้างท่อ น้ำในค้างในระบบท่อนี่ก็ให้สามารถ ไหลย้อนนะครับไหลย้อนผ่านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะไหลย้อนไม่ได้ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว กรอกน้ำด้านบนอีกทีนะครับตัว test น้ำนะครับหรือกรอกน้ำก็ได้ เอาไว้ใกล้ๆจะได้ test ได้นะครับว่าน้ำขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับบางทีเวลาซ่อมแซม แต่ตัวนี้ตอนนี้ก็คือ ก็ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าต้องการให้น้ำขังตรงใบพัดปั๊ม บางทีเกิดหัวกะโหลกเราซึมหรือว่าท่อซึมด้านล่างนะครับเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ หรือว่าตอนที่รันตัวเปล่านะครับ รันเบาๆอ่ะเพราะว่ามอเตอร์ universal มันก็24 โวลต์48 โวลต์35 โวลต์ก็คือยังทำงานนะครับ แต่ว่า พอมันดันน้ำไม่เยอะ มันก็ไม่สามารถจะเปิดไอตัวเช็ควาล์วตัวนี้ได้นะครับ ดันให้ลิ้นเปิดได้ ก็เลยต้อง สรุปก็คือต้องเอาออกก็เลยต่อตรงนะครับต่อตรง PVC 1 นิ้ว2 ตัวต่อตรงนี้ โอเคเนี่ยครับปัญหา ตอนนี้ก็ test อยู่นะครับเจอปัญหาอะไรใช่ไหมก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเพราะว่ามันหน้างานจริงนะครับจาก การใช้งานจริงนะครับจะได้รู้ว่า ตอนนี้มาวัดแรงไฟตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนู้นได้110ดูตรงนี้ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูกัน เพราะว่าตัวนี้สายก็เดินมาไกลนะครับ สายก็ประมาณ100 เมตรครับตอนนี้ แต่ท่อไม่เกิน120นะครับ เรามาวัดตรงจุดนี้เลยว่าเท่าไหร่นะตอนนี้ ตอนที่ทั้งเปิดทีวีทั้ง ชาร์จแบตนะครับ มอเตอร์จะเหลือเท่าไหร่ อ๋อเราต้องตั้งเป็น DC กัน ที่ต้องเช็คละเอียดนะครับ โอเค มอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่ที่100นะครับมาถึงนี่100 โวลต์นะครับ อยู่ที่นู่น110นะครับที่นี่104.1นะครับ104 โวลต์ตีไว้104 โวลต์นั่นแหละ ก็คือ100 โวลต์ยังทำงานนะครับ ก็คือทำงานตั้งแต่24 โวลต์ ถึง220 โวลต์เหรอครับ ทั้ง AC และ DC นั่นแหละครับ เพราะว่าเป็นมอเตอร์ universal นะครับ นี่ของอิตาลีเนี่ย รอบ โวลต์น้อยก็ทำงานโวลต์มากก็ทำงานนะครับเป็นใช้แปลงถ่าน ไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ตัวมอเตอร์เป็นตัว control เอง โอเคนี่ก็มาวัดให้ดู เดี๋ยวมันดูจับแอมป์ตรงนี้ซิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันโวลต์มันต่ำลง อ๋อ โอเค ข้างๆเป็น DC นะครับ อยู่ตรงนี้ก็แอมป์ก็อยู่ที่ 3.881 นะครับ จับสายบวกนะครับ เดี๋ยวให้มาจับสายลบ สายลบก็จะอยู่ที่ 2.86 นะครับ แต่ว่าแอมป์ที่มากๆก็น่าจะเป็นสายบวกมากกว่านะครับ กระแสที่เที่ยงตรงแน่นอน จับบวกนะครับ 3.82 83 นะครับ ไฟก็100 โวลต์นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ โอเค ก็ เป็นแนวทางให้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ หรือประชาชนสนใจที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์3แผงเหมือนช่างแมวนะครับ ก็ช่างแมวก็ ลองผิดลองถูกให้ดูนะครับ ว่าเวลาท่านไปทำแล้วก็ มีปัญหาตรงไหนจะได้แก้ไขถูก แล้วก็วางแผนไว้เลยจะได้ไม่ต้องมาแก้เหมือนช่างแมวก็คือ ช่างแมวก็ใช้ไปแล้วก็ test ไปแล้วก็ประสบปัญหาก็แก้ไปนะครับ ก็หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้ครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน